สวัสดีครับ ผมอาทีซาวด์ แอนด์ไลท์มหาสารคามนะครับผมวันนี้มารีวิว power กับมาส่งงาน power นะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งประกอบนะครับในราคา 1,500 นะครับ ไม่ปกปิดไม่ปิดบังราคาเลยนะครับแจ้งตามตรง 1,500 มีอะไรบ้างเดี๋ยวพามาชมกันเนาะนะครับตัวนี้ขอแจ้งก่อนนะครับเป็นอะไหล่มือ 2 ปะปนมือ 1 นะครับก็ราคา 1,500 ก็อย่าไปซีเรียสเนาะนะครับอย่าไปซีเรียส ตัวนี้เป็นระบบ mono นะครับ mono นะครับลูกค้าแจ้งมาบอกว่าเอาไปขับ 15 นิ้วเนี่ย2ดอกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า 15 นิ้ว 2 ดอก ระบบภายในจะประมาณไหนนะครับอย่างแรกเลยกล่องนะครับ กล่องเป็นกล่องมือ2นะครับก็ราคา 600 บาทแล้วนะครับ กล่องมือ2นะ อุปกรณ์ก็มีตามนี้เลยนะครับ ไฟวิ่งไม่มีนะครับ ตามที่เห็นเลยไม่มีไฟวิ่งไม่มีอะไรนะ แต่มันจะมีไฟ Protect On นะครับด้านในแล้วก็มีเสียงพัดลมนะครับ แล้วก็เวลาเสียบสัญญาณ Input ก็เสียบเข้า ไมค์2ได้เลยนะครับ ผมเป็น สัญญาณ Input เลยนะครับ ก็เร่งผ่าน master นะครับ ตัวใหญ่รวมเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมระบบด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาแนะนำนะครับอะไรด้านในนะครับ ชิ้นแรกก็คือหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงยังคงเป็นไฟต่ำอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ 1,500 บาทเองนะครับ capa ใส่ 80 โวลต์ให้นะครับ 2 ลูกนะครับ แล้วก็มีไดโอดพร้อม heatsink นะครับ ไดโอดเป็นไดโอด เป็นตัวแบนนะครับ เป็นตัวแบนนะครับ ก็ใช้คู่กับป้องกันลำโพงมือ2นะครับ เป็นขนานรีเลย์นะครับ2ตัวนะครับ ก็ตัดยากอยู่นะครับ ตัดยากอยู่นะครับ ไฟ 18 โวลต์นะครับ ส่วนชุดโมดูลของเราก็จะเป็น class D นะครับ class D ผมใส่ heatsink ตัวเล็กนะครับ ก็เดี๋ยว test ให้ชมให้ฟังกันว่าตัวเล็กความร้อนมันจะมีหรือเปล่าเป็นตัวเล็กความร้อนจะมีหรือเปล่านะครับ ระบบการเดินสายก็เดินสายขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อการตรวจเช็คได้ง่ายนะครับ ผมไม่อยากถามว่าให้ผมเก็บสายไว้ดีๆได้ไหมเก็บได้ครับผม แต่ เวลารื้อนะครับ เวลาเครื่องมันมีปัญหามันจะรื้อแทบจะหมดเลยนะครับ ผมโยงขึ้นด้านบนดีกว่า ถึงมันจะไม่สวยงามเวลาใช้งานเราก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ มันจะตรวจเช็คได้ง่ายนะครับ สายชินก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ชุดด้านหน้าคือตัดการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ มันคอกแคกนะครับ เพราะว่าผมรับกล่องมือ2มา มันเป็นมือ2ไม่ค่อยมีไฟหน้าแทบไม่ค่อยมีอะไรอะไรบางอย่างหรอกนะครับ ผมก็มาหาใส่เอานะครับ แล้วก็จัดชุดให้พร้อมใช้งานนะครับ เป็นราคาเบาๆเอานะครับ class D เป็นเฟสนะครับ ใส่2คู่นะครับ2คู่คือ4ตัวนะ1 2 3 4 4ตัวนะครับ แกนฟ้านะครับ พัดลมก็เป็นพัดลมไฟบ้านนะครับ เล็กๆขนาดนี้ใช้ไฟบ้านต่อตรงได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะ ก็ อายุการใช้งานก็ยืดยาวไปนะครับ ตัวละหลายร้อยเลยนะครับ ป้องกันลำโพงมือ2ก็ประมาณ200นะครับ ชุด capa ก็ตัวละ100นะครับนิดๆนะครับไดโอดอีกนะครับ ชุด class D อีกนะครับ ไหนจะชุดหม้อแปลงอีกนะ <laughs> พี่ๆนาๆลองเอาไปบวกลบนะครับ ราคา 1,500 บาทยังไม่รวมค่าช่างเลยจะประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าตั้งงบให้แค่ 1,500 บาท ผมก็จะรวมค่าช่างให้ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่างบเบาๆผมก็ทำให้ได้นะครับ ขอแค่รับสภาพได้ก็พอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมหน้าแท่นกันเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวนะครับหลังแท่นก็จะเป็นแบบแถบดำแดงนะครับแบบหมุนนะครับแจ็คสีไม่ได้ต่อเพราะว่ามันขึ้นสนิมนะครับตามสภาพของกล่องนะครับมาเสียบด้านหน้าเอาเนาะนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าพร้อมกับ on เครื่องกันนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับเวลาเปิดเครื่องก็เปิดได้เลยนะครับผม ตอนนี้ เปิดปุ๊บนะครับมันจะมีไฟ protection สีน้ำเงินนะครับ on แล้วก็จะมีความถี่ของ class D ตอน on เครื่องนิดหน่อยแล้วก็จะหายไปนะครับโอเคตอนนี้ก็ต่อดอกลำโพงอยู่นะครับ ก็ไม่มีเสียงปุ๊บปะออกลำโพงแต่อย่างใดนะครับเวลาปิดเครื่องเปิดเครื่องก็ไม่มีเสียงปุ๊บปะออกลำโพงนะครับส่วนเสียงที่เราจะต่อใช้ในวันนี้ก็คลิปที่แล้วนี่ครับผมว่าจะ test pre นะครับ แยก sub ให้ฟังนะครับ วันนี้สายสัญญาณผมแปลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สาย multicore นะครับอย่างดีเลยนี่ครับผมนี่เสียบเข้าไปเลย เสียบตรงไมค์2เข้าไปเลย ถ่ายมือเดียวทำมือเดียวก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ control ผ่าน iPad เหมือนเดิมนะครับ ก็ชุด pre ตัวนี้จะเป็นชุดใหม่เนาะนะครับรุ่นนี้นะผมได้มาในราคา550 บาทถือว่าเสียงดีมากๆเลยปรับไว้ gain master เร่งไว้ประมาณ 10 นาฬิกานะครับ balance เร่งตรงกลางนะครับ loudness เร่งตรงกลาง เบสเร่งประมาณบ่ายโมงนะครับ mid bass เร่งที่บ่ายโมงนะครับ mid เร่งที่บ่ายโมงนะครับแล้วก็แหลมอะไรนะ แหลมหรือเปล่า <laughs> แหลมก็เร่งที่บ่ายโมงแล้วก็ music คือ gain นะครับ gain ก็เร่งที่เที่ยงนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับลายแห่กันหน่อยเพื่อจะไม่ติดลิขสิทธิ์เนื่องจากคลิปกันก่อนหน้านี้ติดลิขสิทธิ์เยอะเลยนะครับผม โอเคเรามาฟังเสียงกันครับ ผมมาฟังเสียงกันนะครับว่าจะประมาณไหนเนาะนี่ครับโอเคเดี๋ยวเร่งเสียงเลยนะเป็นระบบโมโนนะครับ เร่ง9 นาฬิกานะครับ นี่นะ ติดมือนะครับติดมือ
สวัสดี CM อีสานเรคคอร์ดด้วยนะครับ
เวลาปิดเครื่องก็ไม่มีกระชากนะครับเดี๋ยวจะเร่งเสียงไว้นะเดี๋ยวจะปิดเครื่องให้ชมนะ
อนาคต CM บอกจะเป็นเจ้าของสนามโกคาร์ท
ปิดเครื่องเลยนะ ก็คือตัดการทำงานโดย 100% นะครับ ไม่มีปุ๊บปะไม่มีกระชากออกลำโพงแต่อย่างใดนะครับ รอไบอัสคาดีคลายประจุ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นใหม่เลยก็ได้นะครับเผื่อมีคนมาเตะปลั๊กหรือไฟดับหรืออะไรมันฉุกเฉินเนาะนะครับ ไม่มีผลเสียต่อลำโพงนะครับ เปิดเครื่องก็ รอ protection ทำงานแล้วก็ on ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ยังเป็นคาดีไฟต่ำอยู่นะครับ บวกลบไม่เกิน100โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงราคาเริ่มต้นเนาะ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ ก็อะไรอย่างที่เห็นในต้นคลิปเลยนะครับ ก็บวกลบอะไรคร่าวๆดูนะครับ ตัวละ100 200 ตัวละ100 300 ก็มีนะครับ บางตัวก็400 600 ก็มีนะครับ บวกลบไปแล้วนะครับ พร้อมดังนะครับ ราคา 1,500 หาที่ไหนได้นะครับ ค่าช่างยังไม่ได้คิดเลยนะครับผม ตัวนี้เอาไปเล่น 12 ข้างละ 2 เอ้ย จะบอกว่าข้างละ 2 ก็ไม่ได้เนาะ มันเป็นระบบโมโนนะครับ 12 นิ้วได้ 2 ดอก หรือ 15 นิ้วได้ 2 ดอก 18 ปั๊มได้ 1 ดอกอยู่นะครับ พอฟังในห้องเล็กๆนะครับ อาจจะไม่ได้เนื้อมากนะครับสำหรับขับเบสเนาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟต่ำอยู่นะครับ อนาคตไปอัพสเปคหม้อได้นะครับ ก็แรงๆเลยนะครับ วัตต์ก็เพิ่มด้วยถ้าอัพหม้อนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับ power ตัวนี้นะครับ คลิปเสียงก็ตามที่ได้ยินได้ฟังเลย ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้ากล้องประมาณไหนเนาะนะครับ ก็ ตอน test จริงๆก็แรงมากๆนะครับ แรงมากๆเร่งติดมือเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น power นะครับโมโนนะครับ คลาส D ไฟต่ำระบบแรงจ่ายเป็นระบบหม้อแปลงนะครับ เพื่อความทนทานในการใช้งานนะครับผม สำหรับใครสนใจนะครับ power งานโม power งานประกอบก็สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ งบเบาๆ งบรากหญ้าก็สามารถจัดทำให้ได้นะครับ แรงเหมือนกันแรงเหมือนกันไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ราคาตามเนื้อผ้านะครับ ราคาตามเนื้อผ้านะครับ ถ้าซื้อไปประกอบเองหมดเยอะกว่านี้แน่นอน รับประกันนะครับ รับประกันนะครับ ยังไม่รวมเราต่อผิดต่อพังอีกนะ <laughs> ฮะ ก็ราคานี้ก็ถือว่าโคตรคุ้มครับ โคตรคุ้มเลยนะครับผม ก็ เอาไปขับ 15 นิ้วเนี่ย ลูกค้าแจ้งมาบอกขับ 15 นิ้ว 2 ดอกเนี่ย ผมว่าสบายเลยนะครับสำหรับกลางนะครับ อนาคตก็อัพหม้อนะครับ 40 up up นะครับ AC แล้วก็ bridge rectifier มาก็ไฟกลางๆนะครับ ก็ถือว่าสบายๆเลยทีเดียวนะครับผมไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กันด้วยเด้อนะครับ ใครเลื่อนผ่านก็คนละไลค์ คนละแชร์ คนละหนึ่งติดตามนะครับ ใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆก็ขอบพระคุณนะครับ ที่เดินทางมาด้วยกันนะครับ เดินทางมาด้วยกันเนาะ ครับผมสำหรับใครอยากสั่งทำนะครับ ก็มีเบอร์โทรนะครับ 0829203353 นะครับ ID Line ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ อยู่ใต้คลิปกดเพิ่มเติมดูรายละเอียดได้เลยเด้อนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวนะครับ ผมอาทีซาวขอลาไปก่อนเด้อพี่ๆนาๆเด้อนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ